กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายติดตามสถานการณ์น้ำที่สถานีโจตาดาเมียนมาและที่สถานีสะพานมิตรภาพแห่งที่1พบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นค่ะก็ทำให้แม่น้ำสายล้นตลิ่งโดยในวันนี้เมื่อช่วงเวลา 9:50 น.ล้นตลิ่งมา 18 เซนติเมตรแล้วค่ะก็มีการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน cell broadcast แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังแม่น้ำสายล้นตลิ่งบริเวณ 4 พื้นที่เสี่ยงของอำเภอแม่สายก็คือชุมชนสายลมจอยหมู่ 1 ตำบลเวียงพังคำชุมชนเกาะทรายหมู่ 7 ตำบลแม่สายชุมชนไม้ลุงขนตำบลแม่สายชุมชนเหมืองแดงตำบลแม่สายโดยขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำสายเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งดูแลกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและขอให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกรวมกว่า 41 จังหวัดจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากขอให้ประชาชนระวังอันตรายเนื่องจากมีร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรงพัดผ่านขณะที่กรุงเทพฝนตก70%ของพื้นที่ค่ะ